เจ้าของกิจการในเมืองพัทยานะคะแสดงความตื่นตระหนกหลังจากเห็นชาวต่างชาติใช้เด็กขายดอกกุหลาบบนถนนคนเดินทำให้เกิดความกลัวการเอารัดเอาเปรียบ จึงมีการร้องเรียนเกิดขึ้นในช่วงต้นของวันที่ 23 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะ เมื่อผู้หญิงและผู้ชายถูกพบเห็นนะคะ เด็กอายุ 1-7 ขวบ เพื่อขายดอกไม้ในราคาดอกละ 100 บาท ให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวเองนะคะ ซึ่งได้เห็นข่าวนี้แล้วนะคะ บางคนเนี่ยแสดงถึงความอึดอัด เนื่องจากเด็กจะเกาะแข้งเกาะขาเพื่ออ้อนวอนให้การซื้อ กุหลาบเกิดขึ้นนะคะ ผู้ประกอบการในท้องถิ่นเองนะคะ แย้งว่าการกระทำเหล่านี้กำลังทำให้ชื่อเสียงของเมืองพัทยาเสื่อมเสียในฐานะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำนักธุรกิจท่องเที่ยวเน้นย้ำถึงความไม่เหมาะสมของเด็กเล็กที่ออกไปเดินข้างนอกเวลาที่ดึกมาก โดยโต้แย้งว่ามันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของเมือง ซึ่งเด็กที่เล่ร่อนขายดอกไม้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างตอนตี 3ถึงตี 4ค่ะ เมื่อสถานบันเทิงปิดเหล่านักท่องเที่ยวที่มึนเมาเดินกลับที่พักนะคะ ซึ่ง เจ้าของกิจการมองว่าอาจเป็นการฉวยโอกาสในการขายดอกไม้ตอนที่นักท่องเที่ยวเองไม่ได้มีสติครบถ้วน ถึงแม้จะมีการตรวจตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่บ้าง ชาวบ้านอ้างว่ากลุ่มคนเหล่านี้ยังคงมีอยู่จำนวนมาก ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายในปัจจุบันไม่เพียงพอ พวกเขาบอกว่ากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการจับกุมคนเหล่านี้ได้ ต้องได้รับแรงกดดันจากสื่อมวลชน จึงจะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจลงมือใช้กฎหมาย ชุมชนธุรกิจเมืองพัทยาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเมือง พวกเขาเชื่อว่าตำรวจควรดำเนินการอย่างละเอียดถี่ถ้วนแทนที่จะออกตรวจเป็นระยะระยะ เพื่อให้แน่ใจว่านักท่องเที่ยวรู้สึกผ่อนคลายนะคะ และได้รับการต้อนรับไม่คุกคาม ความกังวลดังกล่าวเน้นย้ำถึงประเด็นที่กว้างขึ้นเกี่ยวกับการเอารัดเอาเปรียบของเด็กและผลกระทบที่มีต่อชื่อเสียงระดับนานาชาติของประเทศไทยค่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีการกวาดล้างหรือว่าการตรวจตาอย่างเป็นระยะหรือว่าถี่ขึ้น เราก็จะไม่เห็น กลุ่มเด็กคนเหล่านี้ที่ออกไปเดินขายดอกไม้นะคะ ขายลูกอม ขายของชำร่วย ขายของฝากเนี่ยตามสถานบันเทิง มันก็คงจะลดน้อย แต่ส่วนมากนะคะ ขอพูดแบบตรงๆที่เห็นคือเด็กต่างด้าวเป็นจำนวนเสียส่วนใหญ่นะคะ หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจควรทำหน้าที่ในการกวาดล้างอย่างเด็ดขาดนะคะ